มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่ชายสุรภักดิ์ ภูไชยแสง ขอความเป็นธรรมจากสังคม เผยนิสัยแท้จริงของน้องค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะ หลังเกิดเหตุรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Z4 ที่กำลังขับรถด้วยความเร็วประมาท ซึ่งขับโดยนายสุรภักดิ์ ภูไชยแสง อายุ ห้าสิบ ปี อาชีพโปรแกรมเมอร์ บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ต่อมานะคะก็ได้ประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลังโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ไลฟ์สดนะคะ ที่คาดว่าจะเป็น Facebook ของเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่กำลังขับรถด้วยความเร็วสูง แต่ที่เกิดเป็นประเด็นเมื่อในไลฟ์นะคะ มีหญิงสาวหรือว่านางสาวเมษสวรรค์แทนรัตน์ที่นั่งรถมาด้วยกันได้ตะโกนยุยงให้นายสุรภักดิ์ ภูไชยแสงคนขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับรถซิ่งฝ่าฝนค่ะ ล่าสุดนะคะ ความเคลื่อนไหวฝั่งของนายภูริทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของเสี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ได้ออกมาบอกว่าตนเองขอความเป็นธรรมด้วย เพราะว่าตอนนี้สังคมวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าน้องชายของตนเป็นคนผิด เพียงเพราะดูจากคลิปไลฟ์บนรถนะคะ ทั้งที่ยังไม่มีข้อสรุป ซึ่งคลิปดังกล่าวถ่ายตั้งแต่ช่วงทางลงเขาค้อ ก่อนเกิดเหตุเป็นชั่วโมง และปกติน้องชายของตนไม่ได้ขับรถเร็ว เชื่อว่าช่วงเกิดเหตุน่าจะมีเหตุสุดวิสัยบางอย่างทำให้น้องชายของตนเบรก แล้วก็รถเกิดสะบัดข้ามไปชนเก๋งคู่กรณี ในเรื่องที่กล้องหน้ารถที่มีการแชร์ จับภาพรถน้องชายว่าแซงซ้ายแซงขวา ลักษณะขับเร็วก็คิดว่าน่าจะเป็นมุมกล้องมากกว่าค่ะ โดยบอกว่าน้องชายเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวนะคะ มีฐานะดี และยังเป็นคนโสดไม่มีครอบครัว ซึ่งแม่เองตั้งความหวังไว้ว่าจะฝากผีฝากไข้กับลูกชายคนนี้ ที่ผ่านมาน้องชายเป็นคนกตัญญูดูแลแม่ที่อายุ แปดสิบ ปีเป็นอย่างดีนะคะ อยากจะขอร้องต่อสังคมว่าขอให้โอกาสพวกเราบ้าง และนี่คือข้อความของพี่ชายที่ฝากถึงสังคมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ